สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากให้ทุกคนลองตั้งคำถามง่ายๆก่อนเริ่มฟัง ถ้าทองคำไม่มีค่า ทำไมประเทศใหญ่ๆ ต้องแข่งกันซื้อ เพราะถ้ามันไม่มีความหมาย ประเทศมหาอำนาจที่มีนักเศรษฐศาสตร์ระดับโลก เขาคงเอาเงินไปทำอย่างอื่น สร้างรถไฟ ทหาร เทคโนโลยี ไม่ใช่เอาเงินไปซื้อโลหะสีเหลือง เพราะฉะนั้น สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ มันมีความหมายมากกว่าที่เราคิด มันคือสัญญาณการเปลี่ยนยุคของระบบเงินโลก วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบทีละขั้น ทีละมุม เพื่อให้คุณเห็นภาพใหญ่ชัด ว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนทิศการเงินครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 50 ปี ทองคำ เงินที่อยู่เหนือประเทศ ตั้งแต่โบราณ ทองคำถูกใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เพราะมนุษย์ไม่ต้องเชื่อใจใครเพื่อให้ทองมีค่า ทองไม่มีใครปลอมให้เหมือนของจริงได้ง่าย ไม่มีรัฐบาลไหนสั่งเพิ่มได้ ไม่มีใครควบคุมราคาได้100%และที่สำคัญที่สุด ทองเหมือนกันทุกประเทศ นี่แหละคือจุดที่ทำให้ทองคำเป็นเงินที่ไร้พรมแดน ประเทศไหนถือทองมาก เท่ากับประเทศนั้นมีอำนาจต่อรอง บวก ความมั่นคง บวก กันกระแสเงินล้มค่า ทองไม่ใช่เครื่องประดับ ทองคือหลักประกันของประเทศ จุดเริ่มต้นของปัญหาระบบเงินโลก เดิมที ดอลลาร์เคยมีทองคำหนุนหลัง คือธนาคารกลางสหรัฐต้องมีทองในคลังเท่ากับจำนวนดอลลาร์ที่พิมพ์ออกมา เรียกว่า Gold Standard แต่ปี 1971 สหรัฐประกาศยกเลิกการผูกเงินกับทองคำ ตั้งแต่นั้นมาเงินดอลลาร์พิมพ์เท่าไหร่ก็ได้ ตราบใดที่คนยังเชื่อในสหรัฐ